อันนี้กระบอกรถขยะนะครับ เอามา modify กระบอกต้นนี้เป็นกระบอกรุ่นเก่า นะครับ ซีลก็ยังเป็น V-packing แต่ว่าเราได้ modify ให้เป็นซีล U ครับ เป็นซีลรุ่นใหม่ๆนะครับ ซ่อมคราวหน้าก็หาซีลได้ง่ายหน่อย ตอนนี้กำลัง test อยู่ว่าการเข้าออกเป็นปกติไหม กระบอกมันจะกระตึกกระตึกหน่อยเนื่องจากปั๊มของเรา CC มันน้อย มันค่อยๆไปนะครับ กระบอกมันใหญ่ ตอนนี้ออกสุดแล้วครับ4ท่อน ตัวนี้ มีปัญหาเรื่องการเข้านะครับ เนื่องจาก modify เยอะไปนิดนึง เลยต้อง ไล่ทางน้ำมันกันใหม่ แต่ก็ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ โอเคแล้ว ตอนนี้กำลังหดเข้านะครับ
ปั๊มเราอยู่นี่เอง ร้อนที่นี่ เข้าช้าเข้า
ปากจะดีดใส่
เสร็จเรียบร้อย